ผมว่าก็ต้องบอกว่าวิกฤตนี้เนี่ยเป็นวิกฤตที่ใหม่นะครับผมแล้วก็ นักธุรกิจจำนวนมากอาจจะไม่เคยประสบเหตุประสบการณ์แบบนี้ในช่วงชีวิตนะครับอย่างผู้ใหญ่ต่างๆเราก็มองว่าค่อนข้างหนักหนานะครับแต่โชคดีครับที่รัฐบาลในมุมมองผมนะครับรัฐบาลของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย เห็นปัญหานี้ที่เกิดขึ้นและมีมาตรการในการอัดฉีดเงินเข้าไปชดเชยสภาพคล่องที่หายไปจากการที่ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตได้ปกติหรือมีการล็อกดาวน์ขึ้นนะครับผมส่วนนี้ อย่างรัฐบาลไทยเองก็ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านถึง สอง ล้านล้านนะครับผมสำหรับการทั้งปล่อยเงินกู้ทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งส่วนของบริษัทขนาดใหญ่เรื่องของตลาดทุนทั้งในส่วนของการแจกเงินกับผู้ไม่มีรายได้ผ่านประกันสังคมหรือทุกอย่างนะครับผมคือไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เงินมันหายไปส่วนหนึ่งแต่เงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่น้อยหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทุกประเทศในโลกทำเหมือนกันหมด ผมก็เลยมองว่าในระยะกลางเนี่ยผลกระทบอาจจะทุเลาลงจากจากการที่ออกทุกประเทศอัดเงินเข้าไปในระบบนะผมอันที่หนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นเป็นโอกาสทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งนะครับผมจะเป็น hamburger crisis จะเห็นว่า กลุ่ม ธุรกิจแรกที่คนกลับเข้ามาซื้อนะผมคือธุรกิจอสังหาหลังต้มยำกุ้ง crisis หลัง hamburger crisis จะเห็นว่าทุนต่างๆเนี่ยจะเข้ามาหาอสังหาเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันลดลงกว่าปกติกว่าตลาดที่ควรจะเป็นระดับหนึ่งอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องดอกเบี้ยนะผมที่มันอาจจะต่ำในช่วงนี้ครับผมแล้วก็มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะเอ่อเรียกว่ามีมูลค่าขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วมันลงมาในช่วงช่วงนี้นะครับผมเรื่องตลาดทุนนั้นก็คงมีการตอบรับกันไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมอันนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสหนึ่งของอสังหาสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับรายย่อย ดอกเบี้ยเชิงนโยบายที่ต่ำนะทำส่งผลให้ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็ต่ำลงไปมันก็เป็นโอกาสที่จะซื้อนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองผู้ประกอบการหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้เงินกู้นะครับส่งเสริมหรือสนับสนุนธุรกิจต่างๆนะครับผมผมว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้และมีบางคนที่อาจโอกาสอาจจะได้มากกว่าที่จะได้ผลกระทบก็กลุ่มนี้ก็จะกลับมาซื้อเหมือนกับทุกวิกฤตที่ที่เคยเกิดผ่านมานะครับผมอันนี้ในมุมมองของผมแล้วก็สำหรับเราล่ะเราเราเองเนี่ยนะครับผมเราก็มีการช่วยเหลือนะครับผมทางด้านของ ลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วก็ดีนะครับผมหรือออกโปรใหม่สำหรับลูกค้ายังไม่ซื้ออย่างลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็มีการลงมาช่วยดูแลนะครับผมในเรื่องของการฉีดป้องกันโควิดการทำประกันโควิดให้กับลูกบ้านทุกคนนะครับที่ซื้อในโครงการของ Altitude นะครับผมหรือสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ซื้อวันนี้เนี่ยเราต้องทุกคนทุกธุรกิจพยายามจะมองทำยังไงให้รายจ่ายลด รายจ่ายที่ เขาเรียกว่าที่เป็นเหมือนเลือดไหลออกทุกเดือนของทุก developer คือค่าเช่า นะผมอย่างค่าเช่าสำนักงานค่าเช่า อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเช่าในตึก Office Building หรือจะเช่าของคนอื่นอยู่เป็น Home Office ถ้าสามเราก็มองว่าถ้าเขาสามารถไม่ต้องจ่ายค่าเช่าได้สองปีละ นะผม landlord ก็คงไม่ไหวเนาะที่จะช่วยผู้เช่างั้นแต่ถ้าเกิดเราช่วยได้ทำให้คนไม่ต้องจ่ายค่าเช่าสองปีเราก็เลยมีแคมเปญในส่วนนี้ออกมาคือว่าสำหรับ Home Office ทุกโครงการเนี่ยสนับสนุนทางการเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม เราผ่อนให้อีกสองปีนะครับผมเป็นการช่วยผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้นะครับผมโดยก็เป็นส่วนที่เรา subsidize เป็นส่วนลดให้กับลูกค้าไปนะครับผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยถ้าใครกำลังมองว่าเฮ้ยอยากจะอย่างยกตัวอย่าง Home Office ที่นี่นะครับผมสามร้อยตารางเมตรถ้าเราเช่าอยู่ตารางเมตรละหกร้อยบาทสำหรับออฟฟิศเกรด B ในย่านใกล้ๆทองหล่อเนี่ยครับหรือเพชรบุรีหรือพระรามเก้า หกร้อยนี่ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับหกร้อยบาทคูณสามร้อยตารางเมตรก็เดือนละแสนแปดแหละ ถ้าเขาประหยัดเงินที่ค่าค่าเช่าอยู่แสนห้าแสนแปดต่อเดือน ปีหนึ่งล้านแปดสองปีสามล้านหกนะครับผมลงได้ เอามาอยู่ที่นี่แล้วได้เป็นเจ้าของเราผ่อนให้แทนผ่านไปอีกสองปีผมเชื่อว่าหลังวิกฤตไปเนี่ยราคาอสังหาเนี่ยก็จะกลับสู่สมดุลกลไกตลาดก็จะกลับสู่สมดุล นะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปหลังจากนั้นนอกจากไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วยังได้มูลค่าเพิ่มของสังหาที่ที่เพิ่มขึ้นไปด้วยครับในทำเลที่วันนี้ต้องบอกตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าติดทางด่วนด้านหลังติดรถไฟฟ้าลายล้อมด้วยตึกไฮไลท์ทั้งหมดเลยทั้ง office building ทั้งคอนโดมิเนียมบนพระรามเก้าครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการปรับตัวสำหรับผู้ประกอบการในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็น่าจะเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าอาคารสำนักงานด้วยนะคะทั้งในแง่ของการอยู่อาศัยเองหรือว่าซื้อเอาไว้เพื่อเป็นการลงทุนเก็งกำไรในอนาคตค่ะมาดูตลาดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะจากกันไปวันนี้ปรับตัวร่วงลงแล้วหลังจากเปิดรายการมาเนี่ยตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น SET Index ค่ะเริ่มสู้กันระหว่างแรงซื้อแรงขายแรงซื้ออาจจะแพ้ไปบ้างนะคะทำให้ล่าสุดเนี่ยก็เห็นแดงๆลงมาแต่ว่าก็ติดลบไปนิดเดียวนะคะประมาณ ศูนย์จุดสองหก จุด หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก สิบ จุดแต่ว่าหุ้นหลักๆที่ขึ้นก็ยังคงขึ้นอยู่นะคะอย่าง เค-Bank วันนี้ก็มี Bid Offer แบบผิดปกติเลยเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ เอส ซี บี ก็บวกอยู่ประมาณ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะพูดแป๊บเดียวปุ๊บขยับมาเขียวอีกแล้วนะคะก็ถือว่าความผันผวนวันนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะกระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทยวอลุ่มการซื้อขายตอนนี้ก็ถือว่าหนาแน่นอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆก็หนาแน่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วต่างชาติก็ซื้อสุทธิติดต่อกัน สี่ วันทำการติดด้วยนะคะนี่ก็คือทั้งหมดค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ชมผ่านทางรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะแพรวแล้วก็ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ